รู้หรือยังบำเหน็จบำนาญเขาก็จ่ายผ่านพร้อมเพย์นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจัง Station คุยกันวันละนิดชีวิตชิลๆค่ะ พี่ฝากกดติดตามช่องสบายจังด้วยนะคะ วันนี้เราไปรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานประกันสังคมค่ะ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆค่ะ นี่คือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ช่วงปลายปีแบบนี้ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่จะมีหลายๆคนเนี่ยเกษียณการทำงาน ประกันสังคมเขาก็เลยมีข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งออกมาอย่างนี้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เกษียณอายุการทำงานแล้วอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน นั่นหมายถึงว่าออกจากงานแล้วนั่นเองสามารถไปขอรับสิทธิ์เพื่อรับบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมไว้นะคะ เช่น กรณีที่ผู้ประกันตนเนี่ยชำระเงินสมทบไว้ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้เป็นบำเหน็จก็คือจะรับครั้งเดียวแล้วก็จบกันไปเลย แต่สำหรับผู้ประกันตน ที่ส่งเงินสมทบมาครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือมากกว่าก็จะได้รับในรูปของ บำนาญค่ะ คือจะรับเป็นรายเดือนทุกๆเดือนไปจนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีอายุเกิน ห้าสิบห้า แต่ว่ายังคงทำงานอยู่มีนายจ้างนะคะ ก็คงจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเหมือนเดิมค่ะ เพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆของประกันสังคมอย่างต่อเนื่องนะคะ และแน่นอนค่ะ บำเหน็จและบำนาญชราภาพเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้น และก็จะไปรับ บำเหน็จบำนาญตอนที่ออกจากการเป็นผู้ประกันตนหรือว่าออกจากงานแล้วนั่นเองค่ะ การยื่นขอประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ แบบฟอร์มสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง ซึ่งดาวน์โหลดได้จากหน้าเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ หรือไปรับได้ที่สำนักงานประกันสังคมค่ะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วก็นำไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ สำหรับการจ่ายเงินเนี่ย ประกันสังคมได้เขาได้เพิ่มช่องทางการจ่ายเงิน แต่เดิมเนี่ยเป็นการจ่ายผ่านธนาคาร หรือว่าไปรับเป็นเช็คนะคะ แต่ตอนนี้เขาเพิ่มช่องทางการจ่ายเงินผ่านพร้อมเพย์ให้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนค่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องยื่นหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารละ นะคะ สามารถที่จะให้กำหนดให้จ่ายผ่านพร้อมเพย์ได้ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดการใช้ กระดาษตามนโยบายของรัฐนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีพร้อมเพย์ก็สามารถที่จะไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ธนาคารได้ค่ะ สำหรับการยื่นเรื่องขอเงินทดแทนกรณีชราภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยก็ยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคม เขตพื้นที่ในกรุงเทพนะคะ หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัด หรือสำนักงานประกันสังคมสาขาค่ะ ก็ไม่วุ่นวายอะไรมาก เอกสารก็จะมี แบบฟอร์มสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนค่ะ ก็ยังไงก็ติดต่อไปที่ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากจะรอนานนะคะ พี่แนะนำว่าโทรช่วงกลางคืนดีกว่า พี่ว่ามันเร็วดีค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ